เนี่ยเขาชนเราก็ชนเลย
ชนชนตรงเลยชนตรงเลยชนเลยชนเลย
ชนตรงชนตรงชนตรง
ชนไปเลยเนี่ยชนไปเลยชนไป ไม่ต้องไม่ต้องไปลงคนเดียวดันเข้าไปดันเข้าไป
ดัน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 ลึกดันลึกลึกเลยลึกเลยลึกเลยให้มาแยกกันดันเลยดันเลย
ลึกเกินลึกเกินเล่นด้วยกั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 น
มายัด ยัดเลยพี่มาไปไปที่อื่นเลยเดี๋ยวเล่นสองคนเอง
จะตายจะตายโอดี้จะตายยัดเลย
ไปไปพี่สกามาพี่สกามา
ยัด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 
เจ็ดเยียใครตายเด็ก
ยัดยัดยัดจะตาย
นิ่งชุบนะกัน
เออพี่โคพี่โคพี่โค
โอเคพี่ชุบพี่ไม้ชุบพี่ไม้อยู่
ยัด
เฮ้ยเฮ้ยโทษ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 ตายตายตายเฮ้ยอันนิ่งอันนิ่งไอ้บูทบูทสวย บูทบูท
ปล่อยปล่อยปล่อยไป แทงไปพี่สกา
ดูให้หน่อยนะใส่ชุบอยู่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยพี่
ดีบูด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  บูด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 
ตาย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 
เล่นหน่อยมาเล่นกับผม เล่นมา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  ไม่ต้องลุมเยอะนะพี่
ยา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 
ให้สวิตเบดเล่นให้สวิตเบดเล่น
ให้มีดเล่นให้มีดเล่นครับ
มามามาชบชบชบ
เล่นสองคนพอเล่นสองคนพอ
โอเคครับ
สามเพื่ออะไรอ่ะ
สวิตเบดสวิตเบดเล่นหน่อยหน่อยไปเลยสวิตเบดเล่น
ไม่ต้องชุบเพื่อนแล้วนะพี่
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
กลับนะให้กลับอดของนะ
เดียวของครับเดียวของครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อจากจะได้ได้ได้
<laughs>
ใช่ครับใช่ครับ
เออวันทูวันทู
พี่มากี่คนอ่ะ